โฆษณา ร้าน TNT Shop บริการเติม Robux rate 6 และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ map นี้นิดหนึ่ง patch นี้ค่อนข้างใหญ่นะครับพี่จะอธิบายเป็นทีละจุดทีละจุดละกันนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราขออนุญาตแจกโค้ดกันก่อนนะครับผมโค้ดนะครับก็จะมีทั้งหมด3โค้ดนะครับผม ก็จะมีโค้ดตั๋วนะครับโค้ด lucky กับโค้ดเงินนะครับแล้วก็โค้ด lucky นั่นเองนะครับผมซึ่งน้องๆสามารถเอา3โค้ดเนี่ยไปเติมกันได้เลย แต่นะครับถ้าขี้เกียจพิมพ์นะครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดตรงคอมเมนต์ไว้ให้นั่นเองนะครับ เรามาพูดถึง patch นี้กันก่อนนะครับผมถ้าเราจะไปด่านใหม่เนี่ยเราต้องเตรียมเงิน 7.5B นะครับเพื่อไปด่านต่อไปนั่นเองนะครับผม พอเราไปด่านต่อไปแล้วนี่ครับผมมันก็จะมาจบอยู่ที่เรื่องด่าน Beast เทพมรณะนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นช่วง ระหว่างอารันคานะครับสู้กับยมทูตนั่นเองนะครับผม ซึ่ง last boss ของภาคเนี้ยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะก็จะเป็นไอเซนนั่นเองแน่นอนครับไอเซนก็จะเป็น ตัว secret ของภาคนี้นั่นเองนะครับหรือตู้นี้นั่นเองนะครับผมตู้นะครับผมก็จะมีราคาอยู่ที่112ล้านนะครับสำหรับคนเติมนะครับสำหรับคนไม่เติมเนี่ยจะอยู่ที่140ล้านนั่นเองนะครับผมอันนี้บอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าต่างดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับว้าวหลายคนน่าจะเห็นนะครับว่าเฮ้ย ตัวละครมาใหม่ถึง22ตัวเลยนี่ครับเดี๋ยวพี่จะพูดว่ามันมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็คือตู้นี้นะครับผมมันมาถึง เท่าไหร่นะ7ใช่ป่ะ7นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะนี่7ตัว ซึ่งเรายังไม่มี secret และนะครับก็จะเห็นไอ้กรอบส้มๆนี่คืออะไรนะครับ กรอบส้มๆหรือแดงๆเนี่ยนะครับผมก็คือ ตู้ craft แล้วกันพี่ขอเรียกตู้ craft แล้วกัน หรือระบบ craft นั่นเองนะครับที่มีเข้ามาในเกมนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับจะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง Secret กับ Mythic นะซึ่งมันจะไม่เก่งกว่า Secret นะครับแต่มันเก่งกว่า Mythic นะโอเคไหมนะครับผม โอเคเนาะ ตู้ craft เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่เคยเล่น พวก map อะไรนะไอที่มันเป็นแบบ ภัยพิบัติอ่ะมันก็จะมีตู้เนี้ยที่เราเดินเข้าไปใกล้แล้วเราก็ยัดคะแนนใช้ Robux อ่ะยัดเข้าไปแล้วมันจะมีภัยพิบัติมากขึ้นอ่ะแม่งเหมือนกันเป๊ะเลยตอนแรกพี่มองเฮ้ย ซึ่งระบบตู้นี้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็คือน่าจะมีหลุด spoil กันเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้หินนะครับหาจากไหนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันต่อก่อนนะครับ พอเราเลื่อนมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเรามีระบบ raid กับระบบ craft เข้ามานะครับ raid เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดภาพไปดูแต่ก่อนจะเปิดภาพน้องเห็นกระเป๋าขวามือตรงนี้ไหมนะครับนั่นคือที่เก็บหินของเรานั่นเองนะครับซึ่งที่เก็บหินเนี่ยก็จะมีหินอะไรไหมตั๋วครับผมตั๋วเนี่ย มันก็สามารถรับรายวันได้นะครับคือมันจะให้น้องเข้ามารับ1ครั้งนะครับก็จะได้1ตั๋วซึ่งมันจะวนลูป24ชั่วโมงนะครับต่อวันนั่นเองนะแล้วก็จะมีตู้ทองนะครับไอ้ไม่ใช่ตู้ทองตั๋วทองนะครับตั๋วทองเนี่ยก็จะมีวิธีการหา2แบบนะครับก็คือเติมตังกับลงดันนั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบ ลงดันก่อนนะครับ ลงดันเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเราลงดันเนี่ยมันมีโอกาสออกนะครับผมลง Time Trial เนี่ยมีโอกาสออกนะครับที่จะเป็น ตั๋วออกมาให้เรานะครับซึ่งก็จะมี1 2แล้วก็ไม่ได้เลยจะเห็นนะครับว่าคนที่ลงกับพี่ด้วย ไม่ออกนะครับผม ก็ประมาณนั้นอยู่ที่ดวงส่วนตัวบอกเลยนะครับการจะออก2ครั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ2ตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะนานมากกว่าจะมาหนหนึ่งนะครับผมแต่นะครับสำหรับคนมีตังมีบันนี่นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะตั๋วเนี่ยก็ยังมีขายอยู่ที่ 99R กับ 199R นั่นเอง คือ 199 เนี่ยก็จะได้3นะครับส่วน 99 ก็จะได้ตัวเดียว ก็ง่ายๆนะครับนี่คือวิธีการลงดันนะส่วนหน้าตานะครับหรือไอ ที่เราจะไปลงดันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่พูดคร่าวๆฟังมันจะมีข้อความเด้งเข้ามานะครับแบบขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับว่าเอ้ย เขาเรียกว่าไงนะมีดันใน raid ตรงไหนนะครับออกมานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็จะบอกด่านนะครับน้องๆสามารถเปิดด่านดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะแจ้งแล้วน้องก็ไปตรงนั้นนะครับพอไปตรงนั้นเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างนะครับพี่มีวิดีโอที่พี่พาไปได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นด่าน Sword Art Online นะครับที่มีงอกขึ้นมามันจะมีแสงนะครับเป็นเสาเนี่ยตั้งสูงๆอย่างนี้เลยนะคนดู นั่นแหละแล้วมันจะมีเวลาเลขบอกนะครับผมพี่แนะนำว่าให้ลงไปก่อนนะครับเวลามาให้ลงไปก่อนเลยนะครับแต่ไม่ต้องลงเร็วขนาดนั้นอารมณ์แบบ มันจะเขาเรียกว่าไงดันเนี่ยมันจะมาทุกๆ1ชั่วโมงใช่ไหมน้องก็อาจมันจะมาประมาณ55หรือ56 57นะครับพี่ไม่แนะนำหลังจาก58หรือ59นะครับ ทางเกมเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องบั๊กตรงนี้อยู่นะพี่เคยติดบั๊กแล้วกันนะครับคือพี่ไปลงตอนที่มันเหลือประมาณ10-20 วิใช่ไหมพอพี่วิ่งไปปุ๊บ มันไม่ warp ครับกินตั๋วเราฟรีครับพี่เสียตังค์เสีย Robux ฟรีไปหลายรอบมากนะคือพี่โดนไปประมาณ3 หรือ2เนี่ยพี่จำไม่ได้หายไปแบบฟรีๆอ่ะนั่นคือเงินนะเว้ยคือเงินพี่แบบฮะหายไปอย่างนี้เลยเหรอคือแบบแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับพี่แนะนำว่าให้รีบมาลงก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยหายนะชิปหายเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ พอลงไปเนี่ยระบบวิธีการสู้กับบอสหรือต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแบบ เป็นคร่าวๆได้ไหมน่าจะเป็นได้อยู่มั้งอ่ะก็จะมีเนี่ยเวลานะครับอ่ะรออย่างนี้นะปุ๊บอ่ะก็ครบเวลาปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเปิดนี่จะมีบอสนะครับผมบอสก็จะมีเลือดหลอดเลือดเนี่ยจะเห็นไหมว่ามันจะมีเส้นกั้นของหลอดอยู่นะครับก็จะมีทั้งหมด4 phase ในการสู้บอสนะครับวิธีการสู้บอสก็คือค่า unit เนี่ยที่มันงอกออกมานะครับเขาจะมีข้อความบอกอยู่ตรงซ้ายมือบนนะเห็นไหมว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยพอเราข้ามไปปุ๊บมันก็จะลดแล้วมันก็จะปลดโล่นะครับแล้วก็ให้เราสู้ ซึ่งบอสเนี่ยจะไม่ได้ตอบโต้อะไรเราเลยนะก็ยืนเฉยๆเป็นสากให้เราตีนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับคนที่ damage น้อยๆนะครับตีคนเดียวภายใน 10 นาทีไม่สามารถทำ damage ถึง 10B ถึง 20B ได้นะ เพราะว่าลงไปเนี่ยมันจะไม่ทันเอานะครับผมพี่แนะนำว่าคนต้องแบบมี damage พอสมควรนะ ถ้าจะลงโซโล่นะครับ ถ้าไม่ไหวเนี่ยไปลงกับตี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ลืมบอกไป คนยิ่งเยอะเลือดบอสยิ่งเยอะ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดมือสักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นเรื่องระบบ cri นะครับผม critical damage นะครับ ปัจจุบันมีแล้วนี่ดูตรงขวามือตรงนี้นะ จะเห็นใช่ไหม ซึ่งวิธีการหาหรือวิธีการจะให้มันมี critical ตรงนี้ง่ายๆเลยครับ มันก็คือระบบอัปเกรดตรงนี้แหละ ที่มีเข้ามาก็คือ quest นั่นแหละครับผมก็จะเป็นรูปจุดอย่างเงี้ยนะเป็นรูปเป้าดีกว่าเรียกเป้าแล้วกัน เป้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ 4 อันนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ อันนี้ 1 2ที่พี่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับผม อันนี้นะครับก็คือลง raid ครั้งแรกเราจะได้critical เปอร์เซ็นต์เนี่ยมา 5%เลยนะคนดูแล้วก็รอบที่2นะครับลง 10 รอบเนี่ยลง raid 10 รอบก็จะได้เป็น 10%นะครับผม ส่วนอีกอันเนี่ยมันอยู่ไหนวะทำไมพี่มี critical 15% วะ <laughs> งงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาจากไหนวะอีกอันหนึ่ง พี่จำไม่ได้นะคนดูลองหาเอาดูนะครับผม <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องระบบ critical แล้วก็อัปเกรดเนี่ยมันก็มีประมาณเนี้ยนะครับก็คือใครจะไปลงแบบ150 รอบนะโอ้โหเปลืองตังค์ชิบหายเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ เรื่องตู้นะครับผมอีกหนึ่งตู้นะครับนั่นก็คือตู้ไททันนะครับผมเรายังไม่ได้พาไปเนาะพาไปดูหน่อยละกันนะครับ ตู้ไททันนะครับจะเป็นตู้เติมก็จะมี4ตัวนะครับก็ลองไปหาดูเอามีช่องรีวิวไว้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็จะปรับ limit level นะครับจากเวล120กลายเป็น135บอกเลยนะครับ135เนี่ยโคตรนรกเลยนะคนดูไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีเงินเป็น10ทีเนี่ยยังไปไม่ได้เลยนะอย่างต่ำเนี่ยต้อง50ได้อะพี่คิดว่าน่า50หรือไม่ก็100ทีอะถึงจะมีแตะ135ได้นะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับส่วนพี่ลองไปแล้ว10ทีก็120กว่า <laughs> ได้นิดเดียวเองคนดูอันนี้ก็อยู่ที่ดวงกันด้วยนะครับผมอ่ะ มันก็ ต้องบอกว่ามันก็จะหมดแล้วล่ะนะครับ เรื่องระบบ craft น้องๆก็ลงไปปุ๊บแล้วได้ดันจบ raid มันก็จะได้หินอะไรเงี้ยระบบ craft เราก็แค่เอาตัว mythic เนี่ยมา craft เอานะครับอันนี้พี่ไม่ค่อยอยากจะอธิบายเท่าไหร่ มันไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าเรามี secret อยู่แล้วนะครับผมส่วนด่านนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงด่านนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะก็คือจะมีฮาริเบลนะครับเป็น mini boss นะครับแล้วก็จะมีอูคิรานะครับที่เป็นบอสอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนที่เหลือก็จะเป็น hollow แบบกระจอกกระจอกนะครับที่เป็นกีกี้ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีตัวลับด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ และหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ ตัวลับเนี่ยจะอยู่หลังเสาตรงนี้นะโอเค ก็จะเป็นงินนะครับ ซึ่งเป็นอดีตยมทูตเหมือนกันนะครับ ไปอยู่กับไอเซนนะครับ แล้วก็เป็นไส้ศึกไอเซนอีกทีหนึ่งครับ ไส้ศึกแถมไส้ศึกไส้ศึกไส้ศึกเลยครับไส้ศึกอีกทีนะ <laughs> อ่ะพอเราจะทำ quest นะครับ หรือเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้สัตว์ขี่ ยานพาหนะละกันนะครับ ก็จะเป็นปีกอย่างนี้นะครับผม มันก็ไม่ไปใช่ปีกใครหรอกก็คือปีกอุนคิล่านั่นแหละอยู่ตรงเนี้ยแหละ แต่มันมีออร่าสีม่วงนะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็ไม่ยักจะจำได้นะครับว่าอูคิล่าเนี่ยมีสีม่วงนะครับ ส่วนตัวเห็นมีแต่สีเขียวนะมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมียานพาหนะใหม่ 2 อันนะครับ ก็คือ Jetpack นะครับอยู่ที่ราคา 199R นะครับ และก็จะมีเขาเรียกอะไรหุ่นยนต์ใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ยโคตรเด็ดนะครับ แต่ราคาก็โคตรแพงนะครับ อยู่ที่ 599R เอ้ย นี่ไง ข้อความตัวนี้นี่ อันนี้ก็คือด่านไททันมานะครับผมช่องหัวแม่งนะฮะไม่ไป เนี่ยก็จะบอกเลยว่าวิ่งโหโคตรเร็ว คุณดูเห็นไหม ส่วน jetpack เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคนดู เอาเรื่องอยู่นะ แต่โคตรกระจอกเลยนะอย่าไปหาซื้อนะครับ เราก็เสียตังค์ให้ท่านดูแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับด่านนะครับที่มีอัปเดตเข้ามา แม่งโคตรน้อยเลยนะครับผม สำหรับด่านนะ พี่คิดว่าแบบจะมีบอสใหม่บอสใหม่อยู่ในดันแบบเกิด อันนี้ไม่ครับสรุปกลายเป็นลงดันแทนนะ <laughs> คิดว่าจะมีแบบ last boss แบบเลือดโอ้โหเยอะๆยืนตีกันแบบเป็นเหมือนเขาเรียกไง Pet Simulator ใช่ไหมที่มีหีบใหญ่ๆอ่ะตีแม่ง กว่าจะแตกอ่ะประมาณนั้นนะครับก็สรุปไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตัวละครนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเอาแบบตัวละครธรรมดาแล้วก็ shiny มารีวิวพร้อมกันนะครับผม อันนี้เราเลือกถูกตัวไหมอ่ะ อูริวเนี่ยครับผม ซึ่งอูริวแม่ง shiny แม่งโคตรเท่เลยนะคนดู ตอนแรกคิดว่าซาสึเกะ ตอนแรกพี่เห็นพี่ก็ซาสึเกะปะวะแวบแรกไงแวบแรกอ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู effect skill แล้วก็การตีของเขาหน่อยปุ๊บ1ทีนะครับ2ที3ที4ทีอ่ะ5ทีนะครับอ่ะ skill เป็นยังไงฟืบยิงธนูจิ้วครับอ่ะโง่ๆประมาณนี้ แล้วก็จะมีลูกสองปักอยู่ตรงกลางตัวนะครับ ต่อมานะครับเป็นโยโรอิจิเนี่ยก็โยโรอิจิก็ถ้าใครเคยดูก็ น่าจะรู้นะว่าเบิ่มขนาดไหนนะครับฮาริเบลด้วยนะฮาริเบลด้วย นี่แต่โยโรอิจิเนี่ยพี่รู้สึกว่า หน้า shiny มันดูเบอร์ไปหน่อยว่า ธรรมดาก็เบอร์นะฮะมันออกหน้าแมวไปหน่อยอ่ะเขาทำโมเดลแบบจะทำให้มันเป็นเหมียวเหมียวอะเนาะ ซึ่งมันก็ หัวมันดูเหม่งๆนะคนดูอ่ะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเรารีวิวละกันนะโอเคตีไป1ที่2ที่3ที่นะครับผมแล้วก็ skill ฟรีจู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 ประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับพวก common อ่ะ เขาเอามาจี้อยู่แล้วนะครับ เอามาแบบประดับอ่ะต่อมานะครับเป็นระดับแรกนะครับลูเคียนั่นเองนะลูเคียเนี่ย โอ้พูดเลยแม่งคือผู้ชายดีๆเนี่ยแหละแม่งไม่ได้ดูเป็นผู้หญิงเลยลูเคีย ใช่ไหมมันคือลูเคียใช่ไหมแต่ดาบมันอะลูเคียแหละโหนี่มันโคตรเท่เลยนะดาบทองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill ดีกว่านะครับ1ที่2ที่3ที่มาดู skill กันฟรีจู้โอ้น้ำแข็งนะครับย้อมแมวมาจากโทโดโรกินะครับผม <laughs> ต่อมานะครับเมียวคุยะนะครับอันนี้ต้องบังไคใช่ปะเซ็งบงซากุระนะอ้าวเฮ้ยไม่มาว่าใช่นี่ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้สวยนะอันนี้สวยนะครับอันเนี้ยมันเหมือนช่วงที่เขาเรียกว่าไงนะ เมียวคุยะมันทำทรงผมอีกแบบหนึ่งนะที่ใส่ชุดอีกแบบหนึ่งโคตรเท่อะชุดเนี้ยพี่ชอบมากนะครับ ส่วนดาบเดิมนะครับก็อาจจะ สีไม่เหมือนหน่อยแต่ก็เฮ้ยเท่เท่มีออร่านะครับตัวเก่าๆก็อาจจะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเคแล้วเรามาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ถ้าใครรู้จักก็เซ็งบงซากุระนะตี2ทีแล้ว skill นะครับฟึบ จึ๊บเอฟเฟกต์ฟิงฟิงโอ้โหค่อนข้างสวยนะ อารมณ์คล้ายๆชื่ออะไรนะเรื่องวันพีซอะที่มันย้อมมานั่นแหละเนี่ย skill มันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็ประมาณเนี้ย ก็อย่างว่าอย่าไปซีเรียสกับมันมากมันเป็นตัวระดับล่างนะครับ มันเอาแบบเน้นสวยๆซะมากกว่านะครับต่อมานะครับพระเอกของเรื่องนะครับคือโรซึกิอิจิโกะนะคนดูอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันเสียดาบไปแล้วใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ปะวะเอ๊ะหรือไม่ใช่วะพี่จำไม่ได้ฮะชุดนี้ อิจิโกะมีหลายร่างมากครับเป็นพระเอกที่มีหลายร่างแต่ดูเหมือนตัวประกอบนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นร่างช่วงแรกนะครับที่ถือปังต่ออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม1ที2ที3ทีแล้วก็4ทีนะครับมาดู skill กันฟื้เซโร่ อ๋อไม่ใช่ใส่หน้ากากฟันโจโจโอเค เหมือนอะไรไหมเซนนิสึ <laughs> เหมือนอยู่ไหม <laughs> ก็เหมือนแหละพี่ก็พอเข้าใจครับว่าทำไมเขาถึงยอมเนาะเพราะว่ามันอัปเดตหลายๆอย่างนะครับมันก็เลยอาจจะลำบากนะต่อมานะครับก็เป็นโคโยเต้สตาร์นะครับเนี่ยอันนี้เริ่มเป็นตัว main แล้วก็คือจะเป็นตัวที่ดีนะครับก็พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าหลายๆเรื่อง ไม่ใช่หลายเรื่องหลายๆ map นะครับทำไมต้องโคโยเต้สตาร์เนี่ยมาเป็นแบบเป็นหลักนะ ส่วนตัวพี่ก็ไม่ได้ชอบโคโยเต้สตาร์ขนาดแบบที่ว่าจะต้องหยิบมาเป็นตัวที่แบบเก่งตลอดเก่งตลอดเลยทั้งที่ในบทเนี่ยแม่งตายโคตรกระจอกเลยนะคนดูแต่อย่างว่าแหละมันเจอคนเก่งไปหน่อยนะครับมันเลยดูแบบกระจอกไปนะเหมือนอารมณ์แบบสู้ไม่เต็มใจอ่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่นะในลาสู้นะครับ สำหรับโคโยเต้สตาร์นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดู skill หน่อยนะครับถ้าใครดูบีอาจจะรู้นะครับว่าโคโยเต้สตาร์เป็นยังไง2นะครับ3 4นะครับแล้วก็5ทีนะครับผมแล้วก็จะมีการยิงเซโร่นะ ซึ่งก็แค่นั้นนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะมี skill หมา แต่ก็อย่างว่าล่ะโคโยเต้สตาร์ skill main หลักของเขาก็คือ ยิงเซโร่ได้รัวที่สุดในเรื่องนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดต ทั้งหมดนะครับผมที่มีเข้ามานะครับส่วนเรื่องระบบ craft เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรา test ให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับคือพี่ก็เตรียมมาอยู่แล้วล่ะนั่นก็คือเซนนิสึนะครับผมอ่ะก็ spoil ไปซะงั้น <laughs> ใหญ่บะนะครับผมก็คือจะมา craft ไอ้เจ้า <laughs> เรนโกคูเป็นเซนนิสึนะช่างแม่งนะแต่พี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผม เผื่อใครไม่รู้ไงโอเคเดี๋ยวเราก็เอา เรนโกคูออกนะครับแล้วก็ทำการ craft เอานะครับอย่างนี้จึ๊บ มันก็จะ craft นะครับมันก็จะหน้าต่างนี้ ติดติดเครื่องหมุนติดติด ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับก็จะมีควัน แล้วก็จะเด้งเข้าตัวอย่างนี้เลยนะครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำเครื่องให้หมุนทำไมนะครับอ่ะ stat หน้าตานะครับสำหรับเซนิสึนะครับจะเป็นช่วงหลับเนาะ ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นง่วงนะครับตอนง่วง ซึ่ง เดี๋ยวเราให้ดูเอฟเฟกต์อยู่ในด่านเขาเนี่ยแหละตีหนึ่งที แล้วก็สองที skill เลยนะแล้วก็ จู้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 โหโคตรเท่ พี่บอกเลยว่าเท่สำหรับตัวเขาเรียกว่าตัว craft เกือบทุกตัวนะ skill ค่อนข้างสวยเลยนะคนดู skill ทุกตัวสวยหมดเลยนะครับ เท่าที่ลองส่องมานะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวละครนะครับพี่ไม่ได้อวยสักเท่าไหร่นะสำหรับตัว craft นะครับก็ยังต้องไปหา secret มาเล่นกันอยู่ดีนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะน่าจะจบแล้วนะครับผมถ้ามีปัญหาหรือพี่ขาดข้อมูลตรงไหนพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นในแบบภาพรวมส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับงงตรงไหนเม้นไว้นะครับเดี๋ยวมาตอบให้ หรืออยากให้ทำอะไรก็เม้นไว้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับบายครับผม